ผลิตภัณฑ์ที่ list อยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางทีเราใช้อยู่ทุกวันนะครับ ตื่นเช้ามาเราหยิบมือถือมาเช็คมือถือของ Apple
ครับ
เปิดแอปของ Facebook ตอนเช้าขับ Ferrari ไปทำงานแวะซื้อกาแฟ Starbucks
โอ้โฮ Ferrari เลยนะ
เติมเงิน Starbucks ด้วย
<chuckles>
Mastercard นะครับ
ครับ
ตอนเที่ยงแวะไปกินเนื้อ Beyond Meat ที่ Sizzler นะ
อืม
เราพูดถึง Mega Trend เนี่ยหลายท่านอาจจะคิดว่าเออมันจะเรื่องเป็นเรื่องของ ไอ ที เป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตซะมากกว่านะครับแต่อยากจะบอกว่ามันก็มีประเด็นอื่นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็สี่เทรนด์ที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับหนึ่งคือเรื่อง demographic นะครับเรามาดูกันนะครับว่าประชากรโลก
ครับ ครับ ครับ
ในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
หุ้นใดจะได้ประโยชน์นะครับ ประเด็นที่สองนะครับคือเรื่อง urbanization นะครับการขยายตัวของเมืองนะครับเรื่องที่สามทุกคนคงทราบดี
ครับ ครับ
Internet of Things นะครับและเรื่องที่สี่เรื่อง Clean Energy นะครับสี่เทรนด์เราจะเห็นว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็น
ครับ
debt free company ด้วยไม่มีหนี้สินสร้างกระแสเงินสดได้อย่างดีนะครับเมื่อสร้างกระแสเงินสดได้อย่างดี
โอ้โฮ ครับ
เอามาปันผลปันผลอาจจะไม่มากแต่ว่าเอามาลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็เอามาซื้อกิจการสร้างความสามารถในการแข่งขันของบริษัทนะครับเราจะเห็นว่าในห้าปีเนี่ย revenue โตเฉลี่ยปีละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ operating income เนี่ยโตเฉลี่ยต่อปี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รายได้ของเขาเนี่ยมีความมั่นคงค่อนข้างมากเพราะเขาไม่ได้เน้นแต่การขายอุปกรณ์เพียงอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
ลูกค้าซื้อเข้าไปแล้วก็ต้องใช้พวกนี้ด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วคล้ายๆกันกับ Intuitive Surgical คือเขาจะลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี นะครับแล้วก็เน้นในการที่ทำซอฟต์แวร์เองแล้วก็ใช้เอ
ครับ ครับ
ไอ มาในประมวลผล คือ
ครับ
ถ้าเขาเรียกว่าเป็น one stop shopping สำหรับสัตว์แพทย์เลย
ครับ
on invested capital ก็คือพูดง่ายๆอันไหนอ่ะคืนทุนช้าคืนทุนเร็วเวลาเปิดร้านน่ะอันไหนคืนทุนเร็วที่สุดปรากฏว่า
อืม
Starbucks มี อาร์ โอ ไอ ซี สูงที่สุดคือ
โอ้โฮ
พูดง่ายๆเปิดร้าน Starbucks คืนทุนเร็วกว่าเปิดร้านไก่ทอดร้านเบอร์เกอร์จริงๆอ่ะ
ครับ
Ferrari เนี่ยเขาไม่ได้ทำรถยนต์เขาทำของหรูหราเขาทำ
อือฮึ
Luxury Product นะครับ
โอ้โฮ
ก็เลยเอาอัตราส่วนหลายๆอันเนี่ยของ Hermes มาเทียบกับ Ferrari แล้วก็มาเทียบกับ
ครับ
Toyota ให้ดู
ครับ
เราจะเห็นว่า Ferrari เนี่ยมีอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยคล้ายคลึงกับ Hermes เนี่ยมากกว่า Toyota เดี๋ยวนี้คำว่า growth stock เนี่ยถูกนำมาพูดกันมากนะครับ
ครับ
ผมขอเน้นนะครับอันนี้มาจากบทสัมภาษณ์ปีเตอร์ลินช์นะครับกับนิตยสารรู้สึกจะเป็น Barron นะครับล่าสุดนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับปีเตอร์ลินช์ย้ำนักเลยนะครับว่า
ครับ
growth stock หมายถึง revenue growth นะครับไม่ใช่ profit growth นะครับ
อืม โอ้
บริษัทที่เป็น profit growth นะครับกำไรโตแต่รายได้ไม่โตเลยนะครับ ไม่เรียกว่า
ครับ
growth stock นะครับ growth stock เนี่ยคุณจะต้องขยายรายได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
รายได้โตด้วยกำไรต้องโตด้วยนะครับ
อืม
ในวิกฤตให้ซื้อหุ้นที่มีผู้บริหารที่เก่ง มีบริษัทที่มี
อืม
business model ที่ดี
ครับ
มีหนี้สินน้อย พวกนี้พ้นวิกฤตเขาจะอยู่ได้
ครับ
บางทีเราไปซื้อของถูก ในวิกฤตเราคิดว่ามันถูก แต่ว่ามันออกมาจากวิกฤตไม่ได้ มันเจ๊งไปก่อน <laughs> มีตั้งหลายตัวสมัยก่อนนะครับ ดังนั้นให้เลือกบริษัทที่มีความแข็งแกร่ง
ครับ
ราคาเหมาะสมกับการลงทุน